จะต้องปั่นลอดใต้สะพานแม่น้ำโขง
รับโทรศัพท์ให้หวาดผวาจากทั่วประเทศ ทำไมเราจึงรับแค่ หนึ่งพันสองร้อย คน เป็น racing คือแข่งขัน สี่ร้อย นะครับนี่รับจากทั่วประเทศ ส่วน touring นี่ แปดร้อย คนก็ ทั้งจังหวัดนครพนมและจังหวัดใกล้เคียงและทั่วประเทศเหมือนกันนะครับเพราะว่าในขณะนี้เรายังต้องปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังเรื่องการแพร่ระบาดของโควิดนะครับคือปฏิบัติตาม เงื่อนไขของสบคจังหวัดนครพนมที่กำหนดให้เรารับได้แค่นี้ ที่สามที่จังหวัดนครพนมที่สวยงามที่สุดในบรรดา สะพานข้ามแม่น้ำโขงของประเทศไทย ก็เพราะว่าที่เราต้องจัดเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่า สองปีที่ผ่านมานี่สถานการณ์โควิดคุกคามเราอย่างหนัก ไม่เฉพาะจังหวัดนครพนมทุกจังหวัดในประเทศไทยและไม่เฉพาะประเทศไทยทุกประเทศทั่วโลกอยู่ในสถานการณ์ที่ ที่ซบเซาทางด้านเศรษฐกิจทางด้าน สังคม ทางด้านการประกอบอาชีพทุกอย่างซบเซาไปหมด นะครับพอแต่เนื่องจากว่าโชคดีที่จังหวัดนครพนมของพวกเราเป็นจังหวัดที่ เป็นเขตเป็นเป็นเป็นเขตเป็นจังหวัดสีสีเหลือง หนึ่งในห้าของจังหวัดที่เป็นสีเหลืองคือ เฝ้าระวัง
ครับ เราอยู่ในสิบจังหวัดสุดท้ายของประเทศที่มีอัตราป่วยต่ำสุด นะครับ ข้อที่สองก็คือ วันนี้เราฉีดวัคซีนกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของคนจังหวัดนครพนม เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเราอาจจะได้ทราบว่านครพนมเป็นจังหวัดที่มีการ ฉีดวัคซีนต่ำที่สุดนะครับ แต่ด้วยความร่วมมือของทุกท่านนะครับ วันนี้นะฮะเราฉีดไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถือว่ามีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง ข้อที่สามก็คือ กิจกรรมต่างๆที่เราจัดขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นตัวพิสูจน์ว่า เรารับมือได้ ไม่ว่าจะเป็นงานไหลเรือไฟ งานลอยกระทง กิจกรรมปั่นจักรยานก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้คือความพร้อมของ จังหวัดนครพนม มาตรการที่เราจัดขึ้นก็หนึ่งนักปั่นทุกคนผู้ติดตามต้องมีความปลอดภัย พี่น้องชาวนครพนมที่อยู่ที่นี่ก็ต้องปลอดภัยเช่นกัน แล้วเราก็หวังว่ากิจกรรมเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัว กระตุ้นให้คนนครพนมอยากจะออกกำลังกายด้วย เพราะนครพนมเองผมรู้สึกว่าเป็นเมืองที่มีความ เหมาะสมกับการเป็นเมืองแห่งการสร้างสุขภาพ ถ้าไม่มีวัคซีนเรามีแผ่นชุดตรวจ เอ ที เค นะครับ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขเนี่ยสามารถตรวจให้ท่าน ทราบผลภายใน สามสิบ นาที ถึงจะเข้าร่วมกิจกรรมได้ นะครับ มีการเฝ้าระวังเรื่องความปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น มีรถพยาบาลตามขบวนตลอดเวลา สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราจัดขึ้นแล้วก็เราคุ้นเคยกับ เรื่องเหล่านี้ คิดว่ามีประสบการณ์เพียงพอที่จะ จัดการ เฝ้าระวังและก็ป้องกัน ท่านก็เรียนทางสื่อมวลชนว่า ทางด้านการแพทย์และสาธารณสุข เรามีบุคลากรเกือบ สี่พัน คน จัดทีมมาดูแลเรื่องนี้โดยตรง มีทีมสอบสวนโรคที่สามารถที่จะดูแลท่านหาก นักปั่นตรวจพบเชื้อมีทีมที่จะนำท่านเข้าสู่กระบวนการรักษาพยาบาล
อย่างท่านนายกขวัญวิศวกรรมโพสุนะครับ ท่านได้เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องของการกีฬา ผนวกกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะผนวกกับเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดนครพนม นะฮะซึ่งในการนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านสุภชัยโพสุเป็นอย่างสูงแทนพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับที่นำกิจกรรมดีๆนะครับที่สามารถที่จะช่วยให้จังหวัดนครพนมเนี่ยพลิกฟื้นนะฮะจากพิษวิกฤตเศรษฐกิจนะครับกลับเรียนครับว่าอบจ.ยินดีที่จะสนับสนุนและพร้อมที่จะ สนับสนุนช่วยทุกอย่างในการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ห้องน้ำสุขาเคลื่อนที่หรือว่า จุดพักให้น้ำต่างๆนะฮะหรือว่าเรื่องของความ สะอาดของเส้นทางต่างๆแม้กระทั่งเรื่องของมวลชนนะครับผมอยากกลับเรียนว่าชาวจังหวัดนครพนมทุกคนณเวลานี้เนี่ยนะครับพร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
ในพิธีนี้ อยากจะกราบเรียนว่าเทศบาลเมืองนครพนมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการ จัดกิจกรรมที่มีคุณค่าและก็เป็นกิจกรรมที่ ถือว่าเป็นระดับประเทศนะฮะในครั้งนี้ ในส่วนของเทศบาลเมืองนครพนมซึ่ง เราก็ได้เตรียมพื้นที่นะฮะเตรียมความพร้อมเพื่อต้อนรับ นักปั่นจากทั่วประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พัก เรื่อง การรักษาความปลอดภัยร่วมกับตำรวจนะฮะแล้วก็ การเตรียมสถานที่สำหรับหลังจากท่านปั่นแล้วท่าน จะได้ไปเยี่ยมชมสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ แล้วก็สถานที่ที่ควรค่าแห่งการเคารพอย่างเช่นพญาศรีสัตต นาคาของเรานะครับ หรือแม้แต่บ้านลุงโฮหรือ หลายๆที่ที่สำคัญในจังหวัดนครพนมนะครับ ก็ก็ยืนยันว่าทางเทศบาลเมืองนครพนมมีความพร้อมและรู้สึกเป็นเกียรติ ที่ร่วมในกิจกรรมนี้ ผมได้หารือกับทางท่าน ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนมละตอนนั้นท่านท่านสวปยังไม่ได้มาเกี่ยวกับ วันที่สิบเก้านี้สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบตั้งแต่วันที่สิบแปดเป็นต้นไปเนี่ย เราจะจัดนครพนมในเขตเทศบาลเราเป็น safety zone ครับ โดยการระดม ระดม เจ้าหน้าที่รวมทั้งเจ้าหน้าที่อปพลเราและทุกภาคส่วน นะครับในการมาดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โดยทำให้ ในพื้นที่จังหวัดนครพนมโดยเฉพาะเขตเทศบาลเนี่ย เป็นเขตอาชญากรรมต้องเป็นศูนย์นะครับหรือว่าถ้าเกิด เกิดเหตุขึ้นมาเราสามารถตามจับได้ภายในวันถึงสองวันแต่ที่ผ่านมา นครพนมเรามีปัญหาทางด้าน อาชญากรรมน้อยนะครับ แล้วก็ ปัญหาต่างๆก็น้อย แต่เราเราก็ยังมีเตรียมการนะครับ ทุกจุดในเขตเทศบาลจะต้องมีตำรวจดูแล ร่วมกับเจ้าหน้าที่อปพลและบางส่วนก็จะใช้เจ้าหน้าที่จากมทบสองร้อยสิบมาร่วมกันนะครับ เพื่อร่วมกันต้อนรับและให้ความมั่นใจกับพี่น้องว่า พี่น้องมานครพนมจะพบแต่ความสุขและก็ความสะดวกสบาย นะ วันที่สิบแปดท่านมาพักวันที่สิบเก้าท่านร่วมปั่นก็อยากกราบเรียนว่าท่านที่มาให้เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วย เพราะว่านครพนมเรานี่อากาศหนาว วันนี้ที่วันนี้นี่ถือว่าอุ่นที่สุดเลยนะครับ เราก็ พยายามใส่เสื้อยืดเพื่อที่จะ ได้ได้โชว์สัญลักษณ์ของพวกเราแต่จริงอากาศเย็นนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดก็ สิบจุดห้า องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็หนาวที่นครพนมไม่ใช่หนาวธรรมดานะครับ เป็นหนาวลมนะ เย็นจะเยือกเข้าไปถึงจิตใจเลยนะฮะ ก็ก็เรียนเชิญครับ แล้วก็ผมได้พูดคุยกับทางท่านรองธวัชชัยแล้วว่า จังหวัด จังหวัดเรานี่ก็จะถือว่าเป็นการเปิดเมืองไกลๆเลยนะฮะ วันที่ สิบแปด สิบเก้า หลังจาก สิบแปด สิบเก้า เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อ นักท่องเที่ยวที่มานครพนมมาเที่ยววันเดียวไม่จุใจ พาครอบครัวมาไม่จุใจก็สามารถต่อเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเราก็ร่วมกับทาง ท่านธนพัฒน์ทีคัฒนานนท์และก็ทีมงานในการจะจัดงานเข้าดาวโดยเริ่มแต่วันที่ ยี่สิบ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องไปเลยนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ มาเยี่ยมนครพนมมาชมวิวทิวทัศน์ที่สวยที่สุด มาหาปริศนาว่าทำไมนครพนมถึงบอกว่าเป็นเมืองแห่งสามที่สุด เดี๋ยวผม ถ้ามีโอกาสจะพูดตอนหลังว่าสามที่สุดตรงไหน แต่ท่านมาในวันที่ สิบแปด ยืนยันว่าวันนั้นหนาวที่สุดแน่นอนครับ เรียนเชิญครับเทศบาล
จัดงานรวมไปถึงท่านทางทีมงานตำรวจนะครับแล้วก็ทางเทศบาลเนี่ยได้มีความพร้อมในทุกด้านที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวในส่วนของภาคเอกชนเองเนี่ยเราก็มีความพร้อมในการให้บริการพี่น้องที่เข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเรานะครับไม่ว่าจะเป็น ร้านกาแฟคาเฟ่โรงแรมหรือแหล่งท่องเที่ยวต่างๆผมเชื่อว่าท่านนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวจังหวัดเราเนี่ยจะได้สัมผัสถึงความสุขที่ได้รับกลับไปนะครับและท่านอยากจะกลับมาอีกอีกครั้งหนึ่งผมก็จะขออนุญาตเชิญชวนต่อนะครับว่าเมื่อท่านมาปั่นในวันที่ สิบแปด สิบเก้า นี้แล้วผมเชื่อว่าท่านปั่นบนเส้นทางถนนทั่วไป ถ้าท่านกลับมาในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมอีกรอบหนึ่งนะครับยาวไปจนถึงปีใหม่ท่านลองมาปั่นจักรยานรอบอุโมงค์ดาวล้านดวงกว่า สามร้อย เมตรที่เราจะมีนะครับในจังหวัดนครพนมเราเองเราก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาเที่ยวจังหวัดนครพนมกลับมาแล้วกลับมาอีกนะครับผมเชื่อว่าท่านจะได้รับความสุขไปจากจังหวัดนครพนมครับขอบพระคุณครับ
ในการที่จะ จัดการปั่นข้ามโขงเชื่อมโยงสองประเทศในวันที่ สิบเก้า นี้นะครับ ฉะนั้นนอกจากท่านจะมาปั่น แล้วนี่ผมอยากจะให้ท่านชวนครอบครัวมาด้วยนะครับมาเที่ยวนครพนมซึ่งก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่นอกจากปั่นจักรยานแล้วยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านควรจะไปท่องเที่ยว อย่างเช่นที่ท่าน นิวัฒน์นายกเทศมนตรีได้จั่วไว้นครพนมมีสามที่สุดแต่ในวันที่สิบเก้าอาจจะมีสี่ที่สุดนะครับสามที่สุดแรกที่สุดแรกก็คือองค์พระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดใช่ไหมครับ มีพญาศรีสัตนคราชที่ ที่เลื่อมใสน่าเลื่อมใสศรัทธาที่สุดแล้วก็มีสะพานข้ามแม่น้ำโขง ที่สวยที่สุด แล้วก็วันที่สิบเก้า สิบแปดเนี่ยครับอาจจะหนาวที่สุดของประเทศไทยนี่ก็ได้ฉะนั้นก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนท่านนำเอาครอบครัวมาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมจะเที่ยวก่อนหนึ่งวันหรือเที่ยวหลังปั่นหนึ่งวันก็ย่อมได้นะครับ ในโอกาสนี้นะครับผมก็คงจะไม่สรุปอะไรมากนักแต่ว่าต้องขอกราบขอบพระคุณในฐานะที่ผมเป็นประธาน นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนมและเป็นประธานจัดการ แข่งขันปั่นจักรยานในครั้งนี้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องขอบคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนมนะครับขอบคุณคณะกรรมการสบคจังหวัดนครพนมที่อนุญาตให้เราจัดกิจกรรมนี้ขอบคุณ ทาง ท่าน ทาง กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะครับที่ให้การสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการในเรื่องนี้ และก็ขอบคุณ ทางผู้อำนวยการการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครพนมที่คอยเป็นที่ปรึกษาแนะนำให้กับพวกเราและที่สำคัญก็คือขอบคุณ คณะกรรมการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครพนม ทุกๆท่าน ขอบคุณกรรมการชมรมกีฬาจักรยานนครพนมทุกท่านและที่สำคัญก็คือขอบคุณทีมงาน คณะทำงานซึ่งก็มีท่านอารมณ์เวียงด้านและท่านปริญญาธรเสนาและก็อีกหลายๆท่านนะครับต้องขออภัยนะครับท่านประธานหอการค้าอย่างเงี้ยและหลายท่านทุกๆท่านเนี่ยร่วมกันทำงานต่อเนื่องยาวนานมาผมเองถึงแม้บางทีติดภารกิจอยู่กรุงเทพ ก็ได้ประสานงานกันทางไลน์ทางโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาปรึกษาหรือกันอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ให้ติดขัดอะไรทั้งนั้นนะครับฉะนั้นจึงมั่นใจว่า นักปั่นจักรยานจากทั่วประเทศที่จะมาที่นครพนมในวัน ที่สิบแปด ปั่นสิบเก้านี้ทั้งนักปั่นและครอบครัว จะกลับไปด้วยความสุขนะครับผมมั่นใจว่าท่านจะไม่ผิดหวังในการมานครพนมในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับขอกราบขอบพระคุณครับ
การที่ประกาศสี่ซึ่งจะได้ในราคาสิบห้าสตางค์โดยประมาณร้อยสี่สิบห้า